แล้วนี่ก็คือฟาร์ม EXP ของเรานะครับผมมันก็จะมาเด้งมาตรงนี้นะแล้วก็ทำการทุบมันได้เลยนะครับตีประมาณนี้ ส่วนของแต่งดาบเนี่ยเราก็ใส่ไปประมาณนี้เลยแล้วก็ตีไปเลยฮะ แล้วได้ EXP มาประมาณ 30 EXP นะครับผม แล้วครับและนี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์ม EXP allay นะครับผมก็จะมีจำพวกนี้เลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมเข้ามาก่อนนะ ทุบทิ้งเลยส่วนตรงนี้นะครับก็คืออุปกรณ์ในการสร้างน้ำยานะครับก็มีจำพวกนี้เลยนะครับผม แล้วก็น้ำที่ทำน้ำยา ก็ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการปล่อยมันทิ้งไว้ก่อนนะยังไม่สนใจเรามาทำตรงนี้ให้เราหาพื้นที่นะครับเราขุดไป5คูณ5นะครับ1 2 3 4 5 1อันนี้ก็1 2 3 4 5ก็เลยเป็นประมาณนี้เลยนะครับ5คูณ5ประมาณนี้เลย ชึบ ต่อไปนะครับเราก็หามุมหนึ่งอย่างเช่นเดี๋ยวผมเอามุมนี้นะ คือมุมนี้นะครับผมเราก็ทุบไปเลย1 2 1 2ชึบ นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็หามุมหนึ่งนะครับเราก็ทุบไปอย่างนี้นะครับให้เป็นสามเหลี่ยมประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับเราก็ทำการเอาบล็อกกระจกนะครับ วางไว้อย่างนี้ครับ วางไว้มุมนี้เลยปึ๊บปึ๊บกระโดดขึ้นมา1ชั้นปึ๊บอย่างนี้นะฮะแล้วก็วางอย่างเงี้ยล้อมรอบเลยนะครับผม เพื่อเป็นกรงนะ ชึบประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับเราก็ทำการขุดข้างหลังนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผมปึ๊บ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 นะครับแล้วก็ตรงนี้เพื่อเป็นทางเดินนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยเราวางเป็นอะไรนะครับเราวางเป็นนี่ครับ อาร์มอนะครับวางไว้เล็งไว้ตรงนี้นะครับให้มันตรงกลางประมาณนี้แล้วก็วางไปเลยครับผมให้มันหันหน้ามาทางนี้นะครับผม ปึ๊บจะได้เป็นประมาณนี้เลย ไม่ค่อยสวยนะขุดให้พอๆกัน ต่อไปนะครับเราก็มาตรงนี้นะครับตรงกลางเลย ตรงกลางนะครับนี่ตรงกลางประมาณนี้เราก็วางบล็อกดินไปเลย1อันนะครับผมแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราก็ทำการวางแคมป์ไฟนะครับพอวางแคมป์ไฟเสร็จเนี่ยเราก็เอาพลั่วนะครับผมที่ขุดดินเนี่ยแหละคลิกขวานะครับเพื่อดับไฟมันประมาณนี้ต่อไปนะครับเราตรงนี้เป็น dummy ของเราใช่ไหมตรงมุมนี้นะครับเราก็ทำการขุดไป2บล็อกเลยนะครับผมแล้วตรงนี้เนี่ยเราก็ทุบทิ้งได้เลยนะฮะ เป็นประมาณนี้ให้เรานะครับเอาโน้ตเพลงนะครับผม ไม่ใช่โน้ตเพลง โน้ตบล็อกนะครับวางไว้ตรงนี้1อันนะครับ และทุบตรงนี้ทิ้ง1อันนะครับผมเพื่อเราจะได้ใส่ observer นะครับผม เป็นประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บให้มันหันเข้ามาด้านในนี้ประมาณนี้นะต่อไปตรงนี้เนี่ยเราก็หันออกมานะครับปึ๊บนี่ครับ นี่หันมาอย่างนี้นะครับผมประมาณนี้ ให้โน้ตบล็อกเนี่ยมัน ร้องเพลงตลอดเวลาต่อไปนะครับเราก็หันมาฝั่งนี้นะครับตรงที่เราอยู่ตรงนี้คือตรงนี้นะเราก็วางบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้1อันนะครับผม ต่อไปเนี่ยให้เราใส่เป็นเจ้านี่นะครับ dispenser ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้ยิงน้ำยาออกมาให้ตรงนี้นะ ต่อไปนะครับผมเราก็กระโดดขึ้นมาเลยปุ๊บวางบล็อกดินไว้ตรงนี้1อันนะครับ ข้างๆบล็อกดินเนี่ยเราก็ทำเป็น ตรงนะครับใช้เป็นบล็อกกระจกนะครับเพื่อขัง allay ของเรานะครับผม แล้วก็ทุบตรงนี้ทิ้งได้เลยส่วน allay เนี่ยมันจะร่วงลงมานะเราก็ทำการวางกันนี่นะครับผม trapdoor เนี่ยวางไว้ข้างล่างนี้นะครับเพื่อป้องกัน allay มันมุดออกมานะครับผมนี่ประมาณนี้ ต่อไปนะครับเราก็ทำการเนี่ยวางบล็อกดินนะครับผมวางบล็อกดินไว้ทั่วๆนี้เลยนะครับผม ด้านบนนี้ปิดไปก่อนนะทุกคนเราปิดไว้อย่างนี้เลย ชึบชึบ นะฮะจะได้เป็นประมาณนี้เลยครับผม ต่อไปนะครับเราก็มาตรงนี้นะฮะเราก็โดดขึ้นไป2ชั้น 1 2 1 2 1 2 1 2นะครับผม ส่วน1 2เสร็จแล้วเนี่ย รอบๆนะครับเราก็วางเป็นบล็อกดินนะครับเป็นทางเดินอย่างนี้นะ ชึบ นะฮะเราได้เป็นประมาณนี้เลย พอได้เป็นอย่างนี้นะครับเราก็ทำการวางขึ้นไปอีก1ชั้นนะครับ ชึบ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  ชึบชึบประมาณนี้นะแล้วตรงนี้เนี่ยบนนี้เราก็ ทำเป็นนี่นะฮะทางปิด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะฮะประมาณนี้นะฮะแล้วเรามีทางเข้าตรงนี้1อันนะครับผมจริงๆ ปึ๊บปึ๊บหรือว่าเราจะทางเข้าไว้หลังนี้ก็ได้นะง่ายดีต่อไปข้างหลังนี้นะครับเราก็ทำการวางบล็อกออกมาอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นทางเดินนะครับผมประมาณนี้ขึ้นมานะฮะ ชึบชึบชึบ ต่อไปนะครับเราก็มาข้างนอกนี้นะฮะสมมุติว่าเรามี allay นะครับผมอ่านว่า ผมอ่านว่า allay นะ ทุกคนนะครับก็ทำการจับมันมานะครับ จับมันมาทุกคนก็หาได้ที่จากแคมป์กองโจรได้เลยนะครับผมแล้วก็ลากมันขึ้นมา ลากมันมานะฮะพอมันมาอย่างนี้นะครับเราก็ทำการปิดเลยชึบ นะฮะพอเราก็คลิกขวาออกมาได้เลยนะฮะตรงนี้เนี่ยให้เราวางเป็น jukebox นะครับ วางไว้แล้วก็เอาเพลงเนี่ยเอาเพลงอะไรก็ได้นะเราไปหามาปุ๊บใส่เพลงนะครับมันก็จะหมุนติ้วๆนะครับผมมีความสุขแล้วก็ให้นี้นะครับ ให้เป็น1อันนะครับมันก็จะออกมาเป็น2ตัวนะครับทุกคนก็รอประมาณ 5-15 นาทีนะครับมันก็จะผสมพันธุ์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เอาให้ของผิด ไม่เป็นไรนะ ถือซะว่าอันนี้คือของที่ให้ในมือเนี่ยเราคลิกขวาให้นะครับจริงๆทุกคนเอาเป็นบล็อกดินให้ก็ได้นะ พอเรานะครับได้2ตัวแล้วก็คูณไปอีก4เป็น4ตัว4ตัวผสมพันธุ์ก็เป็น8พอ8ตัวเนี่ยเราก็ผสมพันธุ์อีกก็กลายเป็น16นะครับแล้วก็เป็น16ตัวในที่นี้เดี๋ยวผมเสกนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16นะฮะ ต่อไปเนี่ยให้เราเอาบล็อกดินนะทุกคนเอาบล็อกดิน get ไหม เอาบล็อกดินนะฮะแต่ว่าในที่นี้ผมให้ไอ้เจ้า เม็ด ไปแล้วนะครับเม็ดม่วงไปฮะเราก็ทำการให้มันเป็นหมดเลยครับ แล้วก็ทุบเจ้านี่ทิ้งได้เลยครับ note block พอผสมมาเสร็จทุบ note block ทิ้งนะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็คลิกขวาให้มันเลยครับผม ให้เสร็จเนี่ยเราก็ทิ้งลงไปด้านล่างหน่อยนะครับ ชึบชึบชึบมันจะวิ่งตามไปนะฮะ พอไอตัวที่ไม่มีเนี่ยมันก็จะไม่ลงไปนะเราก็คลิกขวาไปเรื่อยๆนะฮะให้มันมี พอมันมีนะเราก็โยนลงไปข้างล่างเรื่อยๆทุกคนก็เป็นบล็อกดินก็ได้ให้มันนะ พอมันลงไปข้างล่างนะครับรอมันลงไปข้างล่างก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเราเนี่ยเอ้ยไอ้นี่ยังไม่ได้ให้มันไปก่อน มันไปข้างล่างนะครับประมาณนี้ เราก็เอาบล็อกเนี่ยปิดมันอย่างนี้ได้เลยนะครับผม บล็อกอะไรก็ได้ในที่นี้เดี๋ยวผมเอาเป็นบล็อก smooth block แล้วกัน ประมาณนี้นะ ต่อไปเนี่ย ทุกคนก็ทำการรื้อตรงนี้ทิ้งได้เลยนะครับผมปึ๊บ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  เพราะว่าเราไม่ต้องการใช้มันแล้วนะครับเราแค่บัมผสมพันธุ์ allay นะครับผม ชึบชึบนะฮะแล้วเราก็ ทุบทิ้งได้เลย นี่ครับประมาณนี้ต่อไปเนี่ยเราก็วางบล็อกดินขึ้นมา2บล็อกนะครับมุมในมุมหนึ่งก็ได้ฮะ แล้วเรานะครับเอาเจ้านี่นะครับ เอา piston เนี่ยเล็งลงมาปุ๊บประมาณนี้นะฮะเล็งลงมาแล้วเราเอาบล็อกอะไรก็ได้วางไว้ตรงนี้1อันนะครับผมแล้วเราเอาเลเวอร์มาวางไว้ตรงนี้นะ แล้วก็เอาเลเวอร์วางไว้ข้างหลังนี้นะฮะคลิกขวา1ครั้งให้มันลงมาแล้วแล้วคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งให้มันออกอย่างนี้นะ ต่อไปเนี่ยเราก็ทุบบล็อกดินพวกนี้ทิ้งได้เลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บนี่ประมาณนี้เลยแล้วเรานะครับก็ทำการทุบบล็อกดินเนี่ยทิ้งได้หมดเลยนะครับผมปึ๊บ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  นะประมาณนี้เลยชึบต่อไปเนี่ยบล็อกข้างล่างนี้เนี่ยเราก็ทุบทิ้งได้เลยนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วต่อไปเนี่ยเราก็เอาบล็อก ดินเนี่ยปิดได้เลยฮะส่วนมุมนี้เนี่ยเราก็มุมตรงนี้คือของเราใช่ไหมที่เราจะตีนะฮะตรงมุมนี้เนี่ยเราก็ทำการปล่อยอันนี้ได้เลยครับปล่อยน้ำประมาณนี้เห็นปะ เราก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับมุมนึงเนี่ย สักมุมนึงนะครับเรา hopper เนี่ย shift คลิกขวาเข้าไปให้มันตรงนี้นะ แล้วก็เชฟเนี่ยกล่องวางไว้บนนี้1อันนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ใส่น้ำยานะครับ พอเป็นประมาณนี้นะครับเราก็เอาบล็อกกระจกเนี่ย มาวางไว้ตรงนี้ได้เลยครับปึ๊บนะฮะ shift คลิกขวานะฮะแล้วก็ redstone เนี่ยวางไว้อย่างนี้ปึ๊บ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 มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอา button เนี่ยวางไว้ตรงนี้นะครับผม ต่อไปเรามาดูตรงน้ำยากันเลยนะครับผมน้ำยาเนี่ยให้เราเอาของพวกนี้มานะ ปึ๊บนะครับน้ำยาเราก็ใส่เป็นน้ำเข้าไปนะแล้วใส่พลังงานเข้าไป แล้วก็สิ่งแรกที่เราจะใส่นะครับ เราก็จะใส่เป็น Nether Wart นะครับผมNether Wart ใส่เข้าไปประมาณนี้ Nether Wart เสร็จแล้วก็ใส่หินนะครับผม พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็ใส่ gunpowder เข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้มันปาได้นะทุกคน เราได้เป็นน้ำยานี้นะครับ แล้วก็คลิกขวามาได้เลยนะฮะน้ำยานี้นะSpawn Pointing out Infiltration นะครับผม น้ำยานี้เนี่ยเราก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยครับผมตรง chest เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปนะมีเท่าไหร่เราก็ใส่แค่เท่านั้นนะฮะ เราไม่ต้องใส่เต็มก็ได้นะ แต่มันทำง่ายนะทุกคนก็ทำนะครับผม ปึ๊บประมาณนี้ต่อไปเนี่ยเราก็ทำการเอาเจ้านี่นะครับ จุดไฟตรงนี้ได้เลยครับปึ๊บหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วตรงดาบเนี่ยทุกคนนะฮะตรงดาบเนี่ยให้ทุกคนแต่งเป็นอย่างนี้นะครับผม ใส่เป็น sharpness swimming and unbreaking นะครับแล้วก็ mending นะครับผมmending เพื่อที่จะรักษาดาบนะครับก็เป็นประมาณนี้เลย ปึ๊บต่อไปเนี่ยเราก็ทำการ กดคลิกขวา button ได้เลยครับปึ๊บ นะครับคลิกขวา button เนี่ยมันก็จะมีไอ้เจ้าแมงตัวเล็กๆเนี่ยไหลลงมานะครับผม นะครับมาตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการตีมันได้เลยครับอุ้ยอุ้ยหลุดมาตรงนี้เราก็ตีมันได้เลยครับปึ๊บ นะฮะ นะครับตีทีเดียวก็ตายพอเสร็จเนี่ยก็คลิกขวาได้อีกนะครับผมมันก็จะหลุดออกมาประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตีมันไปอย่างนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ เป็นไงกันบ้างครับกับฟาร์ม EXP ใน Minecraft นะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ